ไปดูเรื่องของแม่ลูกคู่หนึ่งครับ แม่ทนไม่ไหวจริงๆ ลูกเนี่ยมีความผิดปกติทางด้านจิตนะครับ พยายามกินยาระงับไปรักษาแล้ว แต่ว่าหลังๆมานี่อาการหนักขึ้นนะครับ ยาอาจจะต้องปรับสูตรอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ แต่คุณแม่บอกว่าอาการของเขาคือ มักจะเอาปืนของคุณพ่อเนี่ยนะครับที่จากไปแล้วเนี่ยเอามาโชว์เวลาทะเลาะเบาะแว้งกับแม่ แล้วก็เดินอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ แม่ก็กังวลแล้วครับว่าอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น แจ้งตำรวจจับเลยครับ ลูกตัวเองเนี่ยแหละฮะ ปืน6กระบอกครับ ทุกกระบอกมีใบอนุญาตหมดนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนปืนต่างๆ หลายสิบชิ้นครับ อันนี้เป็นของกลางที่แผ่หลายอยู่ตรงนี้นะครับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ตรวจยึดมาจากบ้านหลังหนึ่งในซอยงามวงวาน 31 แยก 2 ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ มีผู้ที่เป็นแม่แจ้งความให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบ เพราะว่าลูกชายมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง แล้วก็มีปืนอยู่ในบ้านด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสไปที่บ้านหลังนี้ไปพูดคุยกับคุณแม่ครับ ลูกชายวัย 35 ปีของคุณแม่เป็นผู้ป่วยจิตเวชมีอาการไบโพล่า และตอนนี้ก็ยังรักษาตัวแล้วก็กินยาอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ไปปรับขนาดยาทำให้บางครั้งแม้ว่ากินยาแล้วนะครับ จะมีอาการรุนแรง และสำหรับอาการป่วยทางจิตเนี่ยเป็นมาตั้งแต่วัย 14 ปีครับ ตอนนี้ลูกชาย 35 ปี เป็นมา 21 ปี เป็นมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ม.2 ครับ เข้ารับการรักษามาโดยตลอดนะครับ ซึ่งลูกชายเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่นปืนด้วย เป็นคนชอบบีบีกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็มีเงินก็เก็บเงินเพื่อซื้อปืนจริงๆเอาไว้ด้วย ต่อมาสังเกตเห็นว่าลูกชายมีอาการแปลกๆครับ ชอบเอาปืนเหล่านี้แหละออกมาควงเล่น เล่นภายในบ้านเป็นประจำครับ กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็บอกให้ลูกเก็บ ลูกก็ไม่ยอมเก็บไม่ยอมฟัง ตัดสินใจเอาละกลัวอันตรายที่เกิดขึ้นในบ้านด้วย ก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาควบคุมตัวนะครับ คราวนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านบอกว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีพักอาศัยอยู่กัน2คนครับ แม่แล้วก็ลูกชาย ลูกชายไม่ได้ทำงานนะครับ แต่ว่าลูกชายคนนี้ชอบเลี้ยงไก่ชน และบางวันก็จะมีเสียงทะเลาะกับคุณแม่ บางครั้งในช่วงกลางคืนเนี่ยพอมีปากมีเสียงกับแม่ปุ๊บ ลูกก็จะหยิบปืนออกมา เดินอยู่ที่หน้าบ้านบ้างนะครับ เขาก็เห็นเหตุการณ์เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆ เหตุการณ์แบบนี้เกิดมาไม่ใช่แค่วันสองวัน แต่เกิดมานานเกือบ10 ปีแล้วครับ ล่าสุดคุณแม่เขาคงทนไม่ไหวจริงๆแล้วครับ ก็เลยแจ้งตำรวจมาจับลูกชายตัวเอง เอาไปฟังเสียงเพื่อนบ้านกันดูนะครับ
เขาชอบเสียงดังครับผม
ครับ
โวยวายแล้วก็ทะเลาะกับแม่บ่อยครับผมแค่
สตินี่เป็นไงพี่สติ
เขาบางครั้งก็คุยรู้เรื่องบางครั้งก็ส่วนมากกับอยู่แต่ในบ้านครับผมนอกบ้านแกก็ปกติดีครับกับพวกผมพวกอะไรก็คุยกันปกติเพราะแม่เขากลัวว่าจะมีการทำร้ายก็เลยแจ้งตำรวจมาจับเข้าไปค้นบ้านได้ปืนได้อาวุธปืนได้ลูกปืนไปครับผม
ได้ไปเยอะไหมคะ
เห็นตำรวจพูดกันว่า10 กว่ากล่องลูกอ่ะปืนก็หลายกระบอกอยู่
โอ้โห
เนี่ยแหละครับ เพื่อนบ้านก็สังเกตนะครับแล้วก็ไปมาแถวนั้นก็เห็นเหตุการณ์ด้วยอ่ะไปดูผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์กันหน่อยครับ
ค่ะ
ผู้กำกับบอกว่าปืนที่มีอยู่น่าจะเป็นปืนของสามีผู้ที่แจ้งความหรือว่าปืนของผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยแหละครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วมีทั้งบีบีกันมีทั้งแบล็งกันมีทั้งปืนจริงรวมอยู่ด้วยนะครับ แล้วนอกจากปืนเนี่ยก็มีเครื่องกระสุนอยู่เพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูกแบล็งกันลูกปืนจริงเนี่ยก็มีอยู่ด้วยนะครับตอนนี้นำเอาชิ้นส่วนปืนต่างๆส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบแล้วก็รอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แต่เบื้องต้นคุณผู้ชมครับเรื่องนี้แม่แจ้งความให้ตำรวจมาจับลูกตัวเองเนี่ยเบื้องต้นยังไม่สามารถแจ้งความเอาผิดได้นะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ต้องนำตัวลูกชายเนี่ยไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกันก่อนนะครับ
แบบนี้ก็น่าเห็นใจคุณแม่เหมือนกันนะคะ